ปริญ ปริญ TV
สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้ปินปินเล่นน้ำที่ระเบียงที่ห้องนะคะ โอ้โห ร้อนจัดเลยใช่ไหมคะ หลังเลิกเรียน นี่วิวสวยไหมวิวของห้องเรา อันนี้เป็นตะข่ายกันนกนะ นกมันจะได้ไม่มาคาบอะไรมาทิ้งที่เศษระเบียงห้องเราเนาะ โอเค นี่ปินปินนะคะ ใส่ชุดว่ายน้ำวันพีซกำลังเป่าห่วงยางเหรอ อ่างแค่นี้เธอต้องใช้ห่วงยางด้วยเหรอคะ โอเค นี่คืออ่างน้ำปินปินเลย มีลูกบอลด้วย เดี๋ยวก็จะเอาของลงของเล่นมาเล่นในน้ำได้เลยนะคะ ทุกเย็นนี้เธอจะลงมาเล่นน้ำเลยใช่ไหมคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเป่าเสร็จแล้วเดี๋ยวป๊ามาถ่ายใหม่นะคะ อ่ะโอเค เรียบร้อยค่ะ <laughs> ห่วงยาง โอเค ได้ห่วงยางมาเล่นในน้ำแล้วนะคะ มีลูกบอลกับห่วงยางนะตอนนี้เนาะ เดี๋ยววันอื่นค่อยพัฒนาเอาของอย่างอื่นลงมาเล่นในน้ำนะคะ โอ้โห นอน ได้ข่าวว่าวันนี้เธอจะกินข้าวในน้ำเลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวค่อยมาดูกัน โอเค เดี๋ยวขอตัวปินปินเล่นน้ำก่อนนะคะ เพลินเลย เดี๋ยวป๊าลงด้วยได้ป่ะ โอเค นี่ป๊าก็ลงมาแล้ว น้ำล้นเลย โอ้โห โอ้โห นี่นอนข้างๆปินปินเลย โอ้โห กินน้ำล้นเลยป๊าตัวใหญ่ใช่ไหม
ป้าอย่านอน
โอ้โห ว่าป๊าอ้วนนะ <laughs> โอเค นี่เพลินนอนดูท้องฟ้า สวยงาม โอเค ดูนกบินกลับบ้านเนาะกลับรังนะ
นั่นมันก้อนเมฆ
อ้าวก็นั่นก้อนเมฆไง
แล้วมันก็คล้ายๆรูปไข่
อ๋อเหรอ นี่ปินก็มานอนพิงป๊าป๊าเลยนะคะ
แล้ว มีอันนึงที่มันเหมือนปราสาทบ้านเราด้วย
อ่าฮะ โอเค สบายอ่ะ วารีบำบัดจริงๆเลยใช่ไหมคะปินปินแหม โอเค
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย